สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ กลับมาพบกับออฟอีกครั้งนะครับ เป็นนะครับผู้จัดจำหน่ายรถหมดสัญญาเช่านะครับ บริษัทอาคเนย์แคปิตอลนะครับนี่ วันนี้มีรถมานำเสนออีกหนึ่งรุ่นนะครับ ราคายังไม่ออกนะครับ เพราะเป็นรถเพิ่งเข้ามาเลยนะครับสำหรับเจ้า Toyota Hilux Revo Double Cab เกียร์ธรรมดานะครับ อ่าปีนี้เป็นปี ยี่สิบ นะครับ ตัวนี้เป็นปี ยี่สิบ นะครับ เป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะครับ เครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ มาพร้อมกับแคริบอยทรงเสมอเก๋งแบบนี้นะครับ สวยๆเลยนะ วันนี้ก็ต้องมารีวิวกันก่อนละ รถสวยจริงๆนะครับ ไมล์สามหมื่นกว่านะครับ นี่เดี๋ยวพาไปชม รอบคันกันก่อนนะครับ มีตัวกันชนด้านหลังให้แบบนี้เลยนะ แล้วก็ตัวแคลิบอยครับสวยเลยนะครับ คันนี้เลขไมล์สามหมื่นเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ไม่ต้องกังวลเรื่องเลขไมล์น้อยนะครับ ลูกค้าก็รู้ๆกันอยู่นะครับสำหรับรถหมดสัญญาเช่าของออฟนะครับ เข้าเช็คประวัตินะครับ เข้าเช็คระยะตามที่ศูนย์กำหนดนะอ่าอาจจะไปเร็วหน่อยนะ ไม่อยากให้ติดโลโก้ของหน่วยงานเดิมนะครับ แต่ว่าโลโก้ของหน่วยงานเดิมเนี่ยเราจะต้อง clean ออกให้นะครับ ไม่งั้น นะครับ อ่ารถไม่สามารถส่งมอบได้นะอ่าเราจัดการให้หมดเลยนะครับ อันนี้ออฟดูแล้วครับ รถเดิมทั้งคันเลย มีร่องรอยตามการใช้งานนะ ไม่เยอะนะครับ บอกเลยไม่เยอะนะ คันนี้ถ้าท่านใดสนใจต้องรีบเลย มา เดี๋ยวพาไปดูภายในกันนะครับ ภายในยังคงคอนเซปต์เดิมครับ เบาะผ้านะครับ เบาะผ้าตัดด้วยด้ายสีเทานะ แต่เบาะผ้าออฟมองว่ากริบจริงๆ ลูกค้าดู detail นะ บางทีอาจจะมีแสงแดดสะท้อนนะ อันนี้ก็พยายามแบบรีวิวกลางแดดเลยนะครับ ปกติแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ จะต้องมีรอยยับรอยย่นนะครับ อันนี้มีการใช้งานเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับ แทบจะ อ่าใหม่เลยแหละนะครับ ใหม่เลยนะครับ อ่าแต่ว่าฝั่ง เบาะคู่หน้านะครับ สวยเลยฝั่งนู้นไม่มียับไม่มีย่นนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น ข้างหน้านะครับ คนขับขี่ฝั่งนี้นะ แต่อันนี้สวยๆเลยนะอย่างนี้ นะครับ มาไปดูเบาะในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะครับ กิฟกิฟเช่นเดิมนะครับ มีพนักเท้าแขนนะครับ วางแก้วน้ำสองจุดนะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ยก ขึ้นได้ตาม step นะ ด้านล่างนี้มีอ่าเก็บเครื่องมือกับตัวแม่แรงนะครับผม อันนี้ก็ถ้า มีของที่ต้องอ่าทรงสูงที่ต้องเอามาไว้ด้านในรถก็สามารถพับเบาะขึ้นมาได้เลย แล้วมันก็จะเกี่ยวกับตรงนี้นะลูกค้านะ แล้วเราก็วางของได้เลยบางทีเราไม่ต้อง turn ในเบาะนะ มันจะได้ไม่ต้องเสียเสียแบบผ้าของเบาะบางทีมันขีดข่วนนะครับ นี่อันนี้มุมมองจากผู้โดยสารด้านหลังนะครับ ผ้าหลังคาสะอาดสะอาดเลยนะ สีเทานะครับ สวยๆเลยเดี๋ยวเรา clean ทำความสะอาดให้นะ รถที่ออฟรีวิวนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ทำการเคลม แล้วก็ยังไม่ทำการ detailing นะครับ ก็เดี๋ยวรอนะครับ รอรอ ทำการ นะครับ ส่งใบเคลมแล้วก็ในส่วนของอ่าการ ล้าง car spa นะครับ เบาะเราก็ถอดออกนะครับทำ car spa นะ อ่ะ ด้านในนะครับ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ สามหมื่นสองพัน สี่ร้อยหกสิบสี่ นะครับ เลขไมล์แท้แน่นอนครับ การันตีไม่มีชนหนักน้ำท่วมกอไมล์นะครับ เพราะว่าของเรามีการเช็คประวัตินะครับ อ่า ลงที่ศูนย์นะครับ เห็นไหม โตโยตงโตโยต้านะครับ ก็ อ่า เลขไมล์น้อยบางทีลูกค้ากังวลนะครับ ก็เราเข้าเช็คระยะศูนย์ ซึ่งลูกค้าสามารถเอาเลขตัวถังนะครับ ไปเช็คที่ศูนย์ได้ทุกที่เลยนะครับ ของโตโยต้านะ พวงมาลัยก็มี multifunction นะครับ ควบคุมนะครับ เครื่องเสียงนะครับ โดยฝั่งซ้ายแบบนี้นะครับ อ่า แบบนี้นะ ส่วนด้านขวานะครับ เป็นตัว อ่า อย่างนี้ครับ เดี๋ยวผมปรับให้ดู มันเป็นตัวปรับในส่วนของหน้าจอนะครับ เนี่ย เห็นไหม มันเลื่อนได้นะครับ ว่ามี no message ไหม มีอะไรที่รถฟ้องมาไหมนะครับ อ่า แล้วก็ตรงนี้ก็มีความเร็วนะครับ เป็น digital speed นะครับ อ่า มีทั้งเข็มแล้วก็แบบเป็นดิจิตอลนะครับ ก็สามารถที่จะดูง่ายขึ้นนะครับ ความเร็วเราขับเท่าไหร่แล้วร้อยอ่า ร้อยยี่สิบนะครับ เก้าสิบ อะไรเงี้ยครับ เราก็จะได้สังเกตได้ง่ายๆนะครับ ว่าเราขับความเร็วเท่าไหร่แล้วนะ สวยๆเลยนะครับ ตัวในส่วนของ อ่า หน้าจอวิทยุนะครับ หน้าจอวิทยุตอนนี้นะครับ เป็นดิจิตอลแล้วนะครับ อ่า โทษทีครับ เป็นหน้าจอสัมผัสแล้วนะครับ นี่ก็สามารถกดได้เลยนะครับ ตั้งค่าบลูทูธบลูทูธให้เรียบร้อยนะครับ นี่ จะเป็นประมาณนี้นะครับ เปิดวิทยุได้ นะครับ เลือกช่องได้นะครับ แล้วก็ปรับ นะครับ ในส่วนของตัว ความดังลดเสียงนะครับ เปลี่ยนโหมด หรือเปลี่ยนช่องสัญญาณก็ที่ปลายนิ้วมือสัมผัสเลยนะครับ หรือจะปรับตรงนี้ก็ได้ นะครับ อันนี้ก็อาจจะลดเสียงนิดนึง แล้วก็มีช่อง นะครับ ยู เอส บี ตรงนี้หนึ่งจุดนะ อ่า แอร์ยังเป็น แอร์ manual ปกติเลยนะครับ มีจุดชาร์จ สอง จุดนะครับ power outlet นะครับ นี่ สอง จุดนะ เกียร์ธรรมดา หก speed นะครับ มีโหมด Eco Mode แล้วก็ Power Mode นะ ในส่วนของ ตัว สำเนานะ อ่ะ ดูเลยปี ยี่สิบ นะครับ จดปี หกสาม นะครับ นี่ รถปี ยี่สิบ อ่า จดปี ยี่สิบ เลยนะครับ แล้วก็ เครื่องยนต์ สองจุดสี่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ เจ้าของลำดับเดียวนะครับ บริษัทอาคเนย์แคปิตอลนะครับ ผู้ถือกรรมสิทธิ์รถทุกคันที่รับจัดจำหน่ายนะ นี่นะครับ คันนี้นะครับ เป็นไฟฟ้าทั้งหมดแล้วนะครับ รวมไปถึงที่ลูกค้าอย่างที่บอกครับ ได้กุญแจนะครับ รีโมท สอง ดอกนะครับ ของศูนย์เลย แล้วก็กุญแจดอก นะครับ ดอกไขธรรมดาอีกหนึ่งดอก แล้วก็รวมไปถึงกุญแจของตัว Carry Boy อีกหนึ่งดอกนะครับ ก็ได้ครบๆเลยคันนี้นะครับ บอกเลยว่า สวยแล้วก็รถ แบบไม่ช้ำเลยนะ อ่ะ นี่เลขตัวถังชัดเจนนะ ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับพี่ก็มีคราบฝุ่นดินทรายเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวเราทำการสะอาดเนี่ย detailing เนี่ย กริบๆเลยนะครับ เออ ยางเป็นปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ สัปดาห์ที่ สามสิบหก นะครับ สวยๆนะครับ ยางใช้งานได้อีก ยาวๆเลยนะครับร่องยางนะครับ สะพานยางอยู่ดีนะครับ สวยเลยนะ ในส่วนของ Carry Boy นะครับ นี่ปูแม็กไลเนอร์ของ Toyota ให้เรียบร้อยนะครับ Carry Boy ผ้า Carry Boy สวยๆเลยนะครับ นี่ปกติจะมีรอยเว้ารอยขาดนะครับ คันนี้แบบกริปเลยนะครับ นี่สวยๆนะ ใครตามหาแบบรถที่สี่ประตูมี Carry Boy นะครับ ก็รีบติดต่อมาได้เลยนะ นี่ ไฟท้ายสวยๆแบบนี้นะครับ มีกันชนหลังให้นะ อ่า ที่ออฟสังเกตนะครับ ที่จะลงตำหนิจาก พี ดี ไอ ไว้แล้วก็เปิดใบเคลมให้ก็จะมีตำหนิตอนร่องรอยตามการใช้งานตรงนี้นะครับ มีรอยขนแมวนะครับ แล้วเหมือนจะเป็นสติกเกอร์ที่ลอกออกแล้วมันมันติด คราบกาวนะครับ ตรงนี้อาจจะปะอ่าขัดได้นะครับ แล้วก็มีร่องรอยตามนี้ครับ กันชนหน้านะ กันชนหน้าไม่ได้ชนนะครับ มีร่องรอยแบบครูด นะครับ เป็นเป็นเหมือนการใช้งานมากกว่า ไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับ ไม่มีชนหนักนะครับ เป็นแค่กันชนตัวนี้สบายใจได้นะครับ เราทำการเปิดเคลมให้ประกันชั้นหนึ่งอยู่แล้วนะครับ มาที่ห้องเครื่องกันบ้างนะครับ อ่ะนะน็อตเดิมๆนะครับ ฝากระโปรงแท้นะครับน็อตเดิมๆไม่มีขยับนะครับ สวยมากนะครับ แล้วก็แก้มขวาน็อตเดิมนะครับ ไม่มีขยับเลยเห็นไหม นะครับสัญลักษณ์ Toyota แอล เอ็ม ปกติเลยนะครับ นี่ คานไฟเดิมโรงงานนะครับ หม้อน้ำเดิมโรงงานนะครับ คานหน้านะครับคานรับฝากระโปรงหน้านะครับน็อตดำอยู่ครบนะครับ หัวไม่บิ่นนะครับ ไม่รูด ไม่มีการถอด ไม่มีการแก้ไขนะครับ คานด้านล่างสวยๆเลยนะครับ ไม่มีชนหนักแน่นอนอย่างที่อ๊อฟบอกนะ แก้มขวานะครับ สวยๆเลยนะครับ ไม่มีทำสี ไม่มีถอด นี่น็อตฝากระโปรงด้านขวานะครับ สวยๆเลยนะครับ ฝากระโปรงแท้โตโยต้านะครับแผ่นกันความร้อนเดิมโรงงานนะครับ เครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะครับ สวยๆเลยนะครับ เนมเพจนะครับ ชัดเจนนะครับ ไม่มีอิงรีเวกออกนะครับ สติกเกอร์มอกอยู่ครบเลย รถสตาร์ทชึ่งเดียวติดเลยนะครับ คันนี้ สวยจริงนะครับ ต้องขออภัยด้วยที่ยังไม่สามารถประกาศราคาได้นะครับ เพราะว่าเป็นรถเข้าใหม่นะครับ แต่ออฟต้องมารีวิวเพื่อ ให้ลูกค้าทั้งลูกค้าใหม่และลูกค้าเก่าที่มีความสนใจรถนะครับ ดูก่อนนะครับ ในทุกๆช่องทางที่ออฟได้ลงนะครับ ก็เดี๋ยวราคามาออฟรีบแจ้งนะ แต่ถ้าใครสนใจก่อนนะครับ รีบทักรีบทาย ส่งข้อความมาหาออฟหรือโทรมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวออฟส่งข้อมูลรถ ให้นะครับ รวมไปถึงภาพนิ่งนะครับ รวมไปถึงถ้าลูกค้าไม่มั่นใจว่ามีรถอยู่จริง เรามีสถานที่จริงไหมบางทีลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะครับ ก็สามารถ นัดวิดีโอคอลกับ รถแล้วก็ออฟพร้อมกันได้เลยนะ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเจ้า Toyota Hilux Revo Double Cab เกียร์ธรรมดา หก สปีดนะครับ ปี สองพันยี่สิบ นะครับ เลขไมล์ สามหมื่น กว่าๆเท่านั้นเองนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ซื้อสดของออฟไม่มีบวก VAT แล้วนะครับ ราคาเปิดเท่าไหร่จบที่เท่านั้นเลยนะครับ มีค่าโอน สองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ ทุกอย่างโอนเข้าบริษัททั้งหมดนะครับ ไม่มีบัญชีบุคคลนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้ไหมจัดไฟแนนซ์ได้เช่นกันครับ เครดิตดีฟรีดาวน์อยู่แล้วครับ ลูกค้านะครับอาอาชีพชัดเจน รายได้ชัดเจนนะครับ ค่างวด เงินเดือนเป็น สอง เท่าของค่างวดนะครับ สบายเลยนะครับ ไม่ต้องมีคนค้ำเลยนะครับ ออกคนเดียวได้เลยนะ แต่ถ้าเป็นการจัดไฟแนนซ์ก็จะมี VAT เจ็ดเปอร์เซ็นต์ รวมไปถึงอดอกเบี้ยนะครับ ตามเคลื่อนเงื่อนไขของอตัวแบงก์ต่างๆนะครับ แต่ว่าดอกเบี้ยไม่หนีกันนะครับ แล้วก็มีทำประกันต้องอ ถ้าเป็นการจัดไฟแนนซ์จะมีการบังคับทำประกันกับ ไฟแนนซ์นะครับ ปีแรกนะครับ ก็เป็นอ่า dealer ในส่วนของไฟแนนซ์นั้นๆนะครับ อันนี้เราต้องแจ้งก่อนนะ แต่ถ้าท่านใดสงสัยหรือไม่เข้าใจเรื่องการจัดไฟแนนซ์นะครับ ก็ ทักหรือโทรมาหาออฟได้เลย แต่เชื่อได้แล้วครับที่นี่ครับ RDD หรือ Arcane Capital นะครับ รถที่นี่ซื้อสดเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แต่ก็จัดไฟแนนซ์ได้นะ ไม่ต้องกังวลนะ เดี๋ยวลูกค้าจะกลัวว่าขายเงินสดอย่างเดียวนะครับ แต่ข้อดีของเงินสดก็คือออฟไม่ต้อง เก็บ VAT ลูกค้าเลยนะครับ ราคาไหนเท่านั้นเองนะครับ มี ค่าโอนกรรมสิทธิ์ สองพันเจ็ดร้อย บาทนะ ถ้าใดสนใจนะครับ โทรมาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม สอง สอง เก้า ศูนย์ ห้า สาม ห้า นะครับ ศูนย์ หก สาม สอง สอง เก้า ศูนย์ ห้า สาม ห้า นะครับ เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ออฟได้เลยนะครับ รีบติดต่อนะครับ ถ้ามีรถที่เจอถูกตาถูกใจนะครับ ทักทายเข้ามาก่อนนะครับ ยินดีให้คำปรึกษาไม่ว่าจะเป็นซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอบคุณมากเลยนะครับ สวัสดีครับ